สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องชบาแก้วกับบรรยากาศทุ่งนารอบๆนี้เขียวขจีไปเรื่อยค่ะ ก็มาอยู่กับช่วงรีวิวลำโพงบลูทูธจากบริษัทเอกซาวค่ะ ทั้ง 3 รุ่นนี้ก็จะเป็นดอกลำโพง 6.5 นิ้ว 1 ดอกทั้ง 3 ตัวเลยนะคะ ก็จะมีความเหมือนเกือบทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดอกกลางนะคะ 3 นิ้ว 2 ดอกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดอกแหลม 2 นิ้ว 2 ดอกก็จะเหมือนกันทั้งหมดค่ะสำหรับทั้ง 3 รุ่นนี้ ทั้ง 3 นี้มีข้อแตกต่างกันยังไงบ้าง เรามาดูกันดีกว่าค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ DIY 6.5 นิ้วค่ะ ตัวนี้มาในราคา 6,900 บาท ความพิเศษของตัวนี้นะคะก็จะเป็น pot ลมหน้าค่ะ และตัวบอร์ดก็จะเป็นของบูชิค่ะ ตัวนี้เรามาดูอีกรุ่นหนึ่งค่ะ รุ่นนี้ก็เป็น DY 6.5 เหมือนกันค่ะ ตัวนี้จะให้เป็น pot ลมล่างมาค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นบอร์ด Grem Audio ค่ะ มาในราคา 8,900 บาท ส่งฟรีค่ะ เรามาดูตัวทีเด็ดอีก 1 รุ่นนะคะ Boxburn 6.5 นิ้วค่ะ ตัวนี้พิเศษยังไงนะคะ ตัวนี้สามารถเสียบไมค์ร้องคาราโอเกะได้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น pot ลมข้างหน้าค่ะ และตัวบอร์ดก็จะเป็น Glen Audio เหมือนกันค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็มาในราคา 8,900 บาท แถมไมค์ไปเลยค่ะ ส่งฟรีเหมือนกันค่ะสำหรับรุ่นนี้ทั้ง 3 รุ่นนี้นะคะกำลังขับมาที่ 200 วัตต์ และมาพร้อมแบตเตอรี่อีก 6,000 มิลลิแอมใช้กันไปยาวๆเลยค่ะสำหรับทั้ง 3 รุ่นนี้ พร้อมฟังกันหรือยังคะสำหรับแต่ละรุ่น เราไปฟังกันเลยค่ะ
โอ้ยเดชายสาธุดาขอจงบนกระดานน้ำกอกกระดานนี่น้องกระดองกองพื้นถิ่นดินมาลันเกิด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 ช่วยเจ้าพ่อสติและก็ไม่เป็นไม่ได้ทุกข์ร้อนขอพรให้เข้ากับบ้านเมืองนอนที่เขาอยากจะรับ เป็นดาวเป็นเดือนสูงส่งหรือแค่คู่คงละทอดทิ้งผูกตาจุดวงละลืมของทุ่งนาจะเจอน้ำตาอยู่หลังเด็ก ช่วยที่เจ้าพ่อมาเฮสักจะตามคนรักให้กลับมาเร็วไว เจ้าพ่อมาลันชัยลงมาต้องหาทุกวันไม่เชียวใจได้เจ้ามาเคยเลี้ยวแลมองมีแต่ต้องค่อยพอใจได้เจ้ามาเคยเลี้ยวแลมองมีแต่ต้องค่อยพอรอดจากป่ากันแล้วแต่ต้องทุกมาน้อยเปรียบใส่ภูเขาก็ยัง ไปภาษาสารันไปน้องใครเขาเอ่ยเข้าบ้านเหมือนละไม่นอนตามอยู่ของมันเสียเลยทุกใจเบอร์ให้มาจำมันชอดก่อนจะมอจองมอให้เขาคือนาแล้วมาไว้แล้วมามีมาไทยเงินมาไปกลับมาพิกมือละเกินบ้านของคมเก่าเต่าองค์ป้าไม่สักป้อนไปหลับข้าไม่หงให้ลำหงไม่ลำ เชิญ สารต่ออะไรก็ได อีกหนึ่งผลงานก่อนลำค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหนังเสียงทั้ง 3 รุ่น รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นดุดันแบบกระหึ่มนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นนุ่มลึกแบบใสๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบกลางๆค่ะ ตัวนี้ก็จะสามารถเสียบไมค์นะคะ เสียบไมค์ร้องเพลงคาราโอเกะได้เลยค่ะสำหรับรุ่นนี้สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสั่งซื้อบลูทูธทั้ง 3 รุ่นนี้นะคะ สั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook Fanpage บริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัด หรืออีกหนึ่งช่องทางการสั่งซื้อไม่ว่าจะเป็น Shopee และ Lazada สำหรับวันนี้น้องชบาแก้วและบลูทูธทั้ง 3 รุ่นนี้ ขอกล่าวคำว่า อย่าไปเป็นดาวโดย <laughs> ขอกล่าวคำว่า thank you.